นี่ครับเทคนิคสารคามครับ เทคนิคสารคามครับร่วมแรงร่วมใจครับ ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมมหาสารคามครับผม บังคับบังคับนี่ทีมงานเทคนิคสารคามนะครับนี่ นะครับ กรอกทรายใส่กระสอบครับ ดูครับดูครับดูครับ ความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของเราครับดูครับดูครับ
อะไรให้ผลเลย
โอ้ทีมงานเข้มแข็งเหรอ
ไอ้แล้วจะพุงแล้วจะพุงแล้วนะเบิ้งเด้อ
ครับครับ
มัดมัดเด้อเนี่ย
ครับครับโอ้ทีมงานเรามีแต่คนเข้มแข็งครับผม
ถ่ายรูป
ช่องไหนครับนี่ช่องไหน
ถ่ายรูปไหนสมบัติ
ไอ้ช่องไหนครับช่องไหนครับ
ช่องถัดไป <laughs> ดูครับดูครับดูครับโอ้ทีมงานเราเข้มแข็งมากเลยครับ ดูครับดูครับความเข้มแข็งของเทคนิคสารคามครับกอบไทย นะครับดูครับดูครับ
ตอนนี้